หมดเด้อไม่เอาบองประโอน
อุ้ย ปลาร้าหอมจริงๆอ่ะ
<laughs>
ยิ่งลมพัดยิ่งหอม
อร่อยแปลว่าจะไงนะคะ
หน้าตาอินเตอร์พูดภาษาเขมร <laughs> สวัสดีค่ะก้อยจะเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ
อ่ะ สวัสดีค่ะเจ้าแหม่มค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนมากินไข่เวียดนาม อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน อันนี้ไม่น้องก็ไม่เคยกินเลยนะ
อืม
อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะแหม่มเคยกินไหม
อืมไม่เคย
เดี๋ยวเราต้องลองว่าวันนี้อยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูไข่เวียดนาม
อ่า
แล้วก็ส้มตำแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวลองชิมดู
อืม
อันดับแรกเดี๋ยวก็จะลองชิมส้มตำก่อน น่าจะเผ็ดมากเนี่ย น้ำลายไหลเลย <laughs> น้ำลายไหลอ่ะ แล้วก็ผักแบบเยอะมากเลยเนาะ
กล่าวมาขับตากล้อง <laughs> ตากล้องน้ำลายไหล
<laughs> เผ็ดจริง แต่อร่อยมาก
มันบอก
อืมกลิ่นปลาร้าโคตรหอมอ่ะ
อืม อืมอุ้ยมันยังไง
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สวนอาหารภาษาสุขนะคะทุกคน
อร่อยมาก
ปลาร้าเด็ดมาก
ค่ะ
ปลาร้าเด็ดมากนะคะ ใครมาที่ร้านนี้ต้องต้องได้กินเมนูส้มตำอ่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดบอกเลย อืม เดี๋ยวจะลองกินไข่เวียดนามดูนะ อือทุกคนคะ เดี๋ยวจะลองดูนะ เอามือเลยนะ
ตอนนี้กำลังติดใจกับส้มตำเพราะว่ามันนัวมาก
แกะออกมา
เป็นไง
ก็เหมือนไข่อ่ะ
อืมเป็นไง
อืม ช่วงนี้หน้าแบบ อร่อยนะ ในน้ำจิ้ม อ่ะ ขอถ้วยน้ำจิ้มหน่อย เอาส้อมออก ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนไง แล้วแมลงวันเยอะนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มเด็ดมาก
อืม
อุ้ยหก เดี๋ยวจะลองจิ้มดู
มันเหี่ยค่ะมันเหี่ย
เอามือเลยนะ
จะไงนะรู้ภาษาเขมรเรียกว่าอร่อยนะ
<laughs> เอามือเลยนะทุกคน นี่
อืม
อืมอร่อยมาก
แซ่บบอ
ต้องลอง ลองดู อืม อร่อยมาก
ทุกคนอันนี้คือเรากินไข่แล้วนะคะ
น้องก้อยจะบอกว่า ตอนเนี้ย
เราต้องใช้มือค่ะถึงจะนัว
ผักจากสวนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ ครูมะตูมแขก อืม แล้วก็ผักแพรวนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จากสวนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กระถิน พรหมินะคะถั่ว
ตอนนี้ข้าวเลย
แล้วก็หอมหอมแบ่งเลยนะคะ อันนี้คือผักจากสวนทั้งหมดเลยนะทุกคน แม้แต่ผักบุ้งนี่ก็คือผักจากสวน
อืม
เรากินมะเขือก่อนแล้วกัน ส้มตำคือแซ่บมาก ตอนนี้คือแบบโฟกัสส้มตำไปแล้ว
วาง วางมือจากส้มตำไม่ได้
เผ็ดแต่อร่อยอ่ะ
แต่ว่าไข่เวียดนามอร่อยนะแต่ที่แบบไม่เคยกิน
ก็ได้อยู่นะ
อืม
อืมข้างในก็เป็นอย่างเงี้ย ทุกคนตอนนี้คือลมแรงมากเลยนะ ฝนจะมาแล้วนะคะ อุ้ย
<laughs>
ค่ะ อือหือ อร่อยนะ
อืม
ไม่ตอนแรกคือไม่คิดว่ามันจะอร่อย
อืม
คือแบบคิดลบกับมันไปแล้ว
อันนี้คือไข่แดงนะคะ
อืม
แต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยคือนัวมาก
อืม
น้ำจิ้มที่กินกับไข่เวียดนามเนี่ย
เราลองกินอันนี้ดู
อืม
กินผักด้วย
อร่อยอร่อย
อือหือ
ชอบ เอาเป็นว่าเกิดมา
ไข่มันจะมีความแข็งๆอ่ะ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงเหรอ ไม่แล้วแต่อันหรือเปล่า
ไอตัวนี้มันอ่ะ มันจะมีความแบบหนึบๆอ่ะ รู้จักไหมได้กินยังเมื่อกี้
กินแล้ว
เดี๋ยวนะ
นี่นี่อันนี้แข็งแข็ง
ไอตรงสีขาวมันจะเป็นหนึบๆอ่ะอร่อย
จริงปะ
ตอนนี้ใช้มือแล้วนะจ๊ะ
<laughs> เอาเป็นว่า
ใช้มือกับใช้ช้อนผสมกันแล้วนะคะ
ตั้งแต่เกิดมานี่ครั้งแรกเลยนะคะที่กินไข่แบบนี้
ใช่ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> ครั้งแรก
เอาแบบเพิ่มตำคำใหญ่เลยนะ หืม อืม ฝนจะตกก็พอ
อืม
โกยน้ำจิ้มไปเลยจ้า นี่นะคะ อืม อืม
น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
กินกับผักเนี้ย ลองดู ใบชาพลู อันนี้แตงจาก โอ้ยแตง <laughs> ถั่วจากสวนนะคะทุกคน
อร่อยมากของเนี้ย
เคยกินไหม
ไม่เคย
มะตูมแขก
หว
ใช่ อันนี้ก็คือผักที่บ้านแบบเยอะมาก นี่เดินเก็บแบบแถวนี้เลยนะ แถวสวนนะคะทุกคน
อืม <laughs>
อืมแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บหลาย จะไงนะ
แซ่บบ่แหม่ม <laughs> หน้าตา
แซ่บอีหลี
หน้าตาอินเตอร์ พูดภาษาเขมร <laughs>
<laughs> ภาษาเขมรวันละคำนะคะอร่อยแปลว่าจะไงนะคะ
นี่หน้าตาน้องก้อยแบบดูเขมรกว่า น้องก้อยยังแบบพูดเขมรไม่เป็นเลยนะ
น้องก้อยพูดอะไรคะ
พูดแบบอีสาน
อืมสาวอีสาน
เราดูนะคะนี่ อืม อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ แต่ว่ากินได้อยู่
อืม มันคือ
เดี๋ยวอันเนี้ยที่
เป็นตัวแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นตัวขอขอไว้ก่อนนะคะ ยังไม่กล้ากิน <laughs> กินไหนที่มันเป็นไข่ไข่ก่อนเนาะ
แต่ฉันขอปฏิเสธนะฉันไม่กิน <laughs> เพราะฉันกินไม่เป็นฉันไม่กล้า
<laughs> ฉันปฏิเสธใช่ไหม
ใช่
ฉันขอกินไข่ที่มันเป็น นี่นี่นี่อันนี้อร่อยที่มันแข็งแข็งเนี่ย
จริงเหรอนี่ไงฉันยังไม่ทันได้กิน ฉันขังไอ้
มันหนึบ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นแข็งแข็งมันหนึบมากอร่อยต้องลองดู
ไหนชิมมาดิ
นี่
ตอนนี้คือเหล็กจะหลุดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันเหนียว อืมอร่อย
อืม
ก็คือช้อนคือวางคาไหม
ตอนนี้กินแบบว่า กินแบบไม่ห่วงสวยนะคะ อืม
แอบแซ่บนะคะ
ฟินมาก ฟินอีหลี <laughs> ฟินอีหลีค่ะ
หมดเด้อไม่ออกบองไปโอน
อุ้ย ปลาร้าหอมจริงๆอ่ะ
<laughs>
ยิ่งลมพัดยิ่งหอม อืม อืม ตัวนี้เป็นโทมิบำรุงสมอง แกต้องลองกินดู
อืม
อ่ะ
นะ ซิมเบิงซิมเบิง
กินแล้วจะฉลาดขึ้น กินแล้วจะแบบความจำดีขึ้น
ลงไปทางก้าวเหรอ
ใช่กินได้หมดเลย กินกับส้มตำก็แซ่บอยู่นะรสชาติ
ผมมีนะคะกินแล้วช่วยบำรุงสมองค่ะ
รสชาติจะออก รสชาติจะขมหน่อยๆ แต่ไม่มากเท่าไหร่
ครั้งแรกที่เคยกินพรมมิ
เป็นไงบ้าง
สองหนึ่งเป็นสองสองสามเป็นสี่สองสามเป็นหก <laughs> ฉลาดขึ้นมาทันที
อะไรวะ โอ้ยนอสู ทำไมไม่ทันมุกเขาเนี่ย
ฉลาดแบบอัตโนมัติไง กินแล้วฉลาดไง
ตัวเนี้ยมันเป็นหอมแบ่งเลยนะคะ ที่พี่ๆต้องการต้นพันธุ์เยอะมาก
<laughs>
แต่ว่า ด้วยความที่แบบ ตอนนี้น้องยังโตไม่ทันก็แอบไปลิใบนะคะ ลิใบแปลว่าเด็ดใบค่ะ ไปลิใบข้างๆเขาออกมาลองมากินดูนะคะ แต่หอมนี้ก็ มีหลายคนถามว่าน้องก้อยมันเป็นหอมหอมเลยนี่มันเป็นหอมแบบไหน มันก็คือต้นหอมแหละค่ะพี่ๆต้นหอมที่เราเอาไปต้มยำทำแกงนะคะ ชิลองกินดูชิลองกินให้เบิงด้วยจ้า
คำใหญ่มากเลยนะคะ มันแซ่บมาก มันนัวมาก จะหมดแล้วเนี่ยส้มตำเนี่ย อืม
กินไข่กันต่อค่ะ น้ำจิ้มเนี้ยมันโคตรเข้ากับไข่เวียดนามเลยเนาะ
อืม ไม่หวาน
อืม ทุกคน แซ่บดีค่ะ
<laughs>
<laughs> กินแบบไม่ห่วงสวย อยู่กับพวกเราไม่เคยมีคำว่าห่วงสวยค่ะ เพราะเราต้องให้สวยห่วงเรา <laughs> สวยห่วงเราแล้วสวยก็วิ่งตามเราเอง อันนี้เป็น เฮ้ย จริงๆเราต้องกินไข่กับไอตัวนี้ดิ
อันนี้คืออะไร
โหระพา ลองดูก่อน
เหรอ
ฉันกินไข่หมดไปกี่ฟองแล้วเนี่ย โอ้โห
เผ็ดมากตอนนี้
หืม
ส้มตำจะหมดย้อนฉันนะคะ เพราะว่ามันนัว
หืม
อันนี้ปลาร้าคือทำเองไหม
ปลาร้าทางร้านต้มเองจ้า
อืม ต้มเองปรุงเอง
ใครมาที่สวนอาหารภาษาสุขนะคะ ต้องห้ามพลาดก็คือเมนูตำ ต้องกินค่ะ ต้องกินให้ได้
โหระพาค่ะ
ฉันกินไปกินมาฉันรู้สึกว่าส้อมฉันหายไปไหนก็ไม่รู้
ซ้ำเธอมาอยู่กับฉัน <laughs> ตอนนี้ช้อนใครเหรอช้อนใครไม่รู้นะคะ
อืม
อ่ะให้คืน แต่ว่าฉันกินแล้วนะ
ฉันกินแล้วเนี่ย
อ๋อ อ้าวเหรอ แล้วทำไมของฉันมีตั้งสองคู่
อืมโอ้ยฝ่าห้อง อย่านะ
<laughs> นี่ มีมะเขือด้วย มีมะเขือด้วย อ่า ทั้งมะเขือ มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ก็เรียกมะเขือนะมะเขือมันมันก็มะเขือเทศเหมือนกันใช่ไหม
อะไรคะ
อันนี้มะเขือ มะเขือเทศใช่ไหม
นี่เหรอ
อืม
แบบนี้เหรอ
เขาเรียกว่าอะไร
มะเขือเจ้าพระยา
เหรอ
มะเขือเปราะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะกินผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งแดงอันนี้บำรุงสายตานะเธอต้องกิน
อืม
เล่นโทรศัพท์เยอะอะจ้องจอนานๆนะคะ
หัวพา
โหระพาจะได้ช่วยดับคาวไงเวลาเรากินพวกไข่อะไรเงี้ย
อืม
อื้อหือลมแรงมากพี่ๆโหระพานี้ก็จากสวนค่ะสดๆอื้อหือกินผักแสบแห้งค่ะกินผักอร่อยมาก
สิเบิร์ดแล้ว
โอ้ยเรากินได้ยังไงน่ะ
อืม อืม
จะหมดแล้วด้วย
มันหือบอก
ไม่รู้แต่มันอร่อยไง
ผักบุ้งแดงอืม
ผักบุ้งแดงลงสายตาแซ่บปะ
ข้าวเทศ
กระถินยายุวัฒนะ
เออกระถิน พูดผิด
บางคนก็เรียกกระกระเฉดนะ
อืม
อืมตำบักหุ่งแสบแห้งค่ะอืมตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว
เก่งมาก
ตัวเดียวก็ไม่กินเผ็ดหาไปเถอะตัวนี้ไม่กินเผ็ดเลยอืม
นี่ทุกคน
อืม
โอ้ย มันมีขนแล้วนะคะ อันนี้มีขนแล้ว
เราก็เลือกกินเอานะ
แต่ว่าบางคนกินนะคะ แต่นี่ไม่กินค่ะ
เดี๋ยวจะกินสีเหลืองดูครั้งแรกในชีวิตของเราเหมือนกันนะไอ้ไข่อะไรนะ
อืม
ไข่เวียดนามหรือว่าหรือบางคนเขาก็เอ่นว่าไข่ห่างห้าง
อ่า น้ำจิ้ม
ภาษาอีสานแถวบ้านเขาจะเรียกว่าไข่ห้างหังไข่ร้างรังไข่ห่างห้าง
อืม
ไข่ที่มันไม่ฟักอ่ะอืม พี่ๆเคยกินไหมคะ ถ้าใครเคยกินฝากคอมเมนต์มาให้น้องก้อยหน่อยว่าเคยกินค่ะ อืม มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า ที่เป็นตัวก็ยังไม่กล้ากินอยู่ดี
อืม
อืม
แซ่บปะคักเลย
อืม สมุนแมงมวย แต่หักบักคักเลย
นี่ค่ะ คำใหญ่เลยนะคะ
แต่ฉันชอบผักเนี้ย
อืม
รู้สึกว่ามันอร่อย
ผักชอบกินผักสลัด
อันนี้จะเป็นผักบ้านๆมากเลยนะคะพี่ๆ อืม หืม จะหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อสองคน กินได้ไงเนี่ย
แต่ว่ามาอร่อยจริงๆนะ ถ้าไม่อร่อยนี่คือกินไม่หมดนะจ๊ะ
ขอกินกะหล่ำทั้งเว้ย
นี่
ไม่ใช่กะหล่ำ ผักกาดขาวทั้งแบบทั้งอันนี้เลยนะ
แต่ว่ามันอร่อยมากๆค่ะ อันนี้คือไม่ได้โม้ ทุกคนต้องลองมากินดู
อืม
เต็มปากเต็มคำเลยเด้อ
แซ่บๆค่ะ
อืม
อืม ปูดองแบบตัวใหญ่ๆเลย
ชิ้นสุดท้าย
เดี๋ยวลองดู
หมดค่ะ หมดดันส้มตำเนาะ <laughs>
ป๊าด ขอกินสีเหลืองแล้วกัน
อืม
อันนี้จะเป็นไข่เหลืองของ ของไข่ ไข่เหลืองของไข่ รู้จักไหม
<laughs>
ลองดูนะคะ อืม เอาน้ำจิ้มมาให้หน่อย
เหมือนไข่ปลาปะ
ยกมานี่เลย น้ำจิ้มก็หมดพร้อมไข่เลยนะพี่พี่ น้ำจิ้มก็หมดพร้อมไข่จ้า จิ้มลงไปค่ะ สวดๆค่ะ
เออ
อื้อหือ ฟิน มันก็เป็นอีกแบบ มันเหมือนการเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะ สำหรับ
มีขนติดด้วย
ไข่เรา
แต่ว่าเราจะไม่กินนะคะ
<laughs>
<laughs> เราเลือกกินได้ค่ะทุกคน
พูดอย่างคือนะ ไม่ขนจิตด้วย แต่ไม่กินค่ะ <laughs>
อืม เราจะลองกินกับส้มตำเนาะว่ามันจะเป็นไง นี่ ยวดลงไปเลยค่ะ อุ้ยตักไม่ได้อ่ะ ตักไม่ได้เลย
อ่าซอยซอยซอย อืม มะเขือเทศจะได้ผิวสวย
อืม
แซ่บปะ
แซ่บเลย
แซ่บหลายภาษาเขมรเขาพูดว่ายังไง
เจอกันอีกครั้งนะ
เจองานครั้งนะ
ใช่ค่ะเจอกันอีกครั้งนะ แต่ว่า
เจองาน เจงานเจงาน
จะไง อืม
เจงานครั้งนะ
จะไง งงง
เจงาน
จะไง
เจไง
จะไง
มันไม่ถูกตรงไหน เดี๋ยวนะ เจไง
จะงาน
เจงานเจงาน มันไม่ถูกตรงไหนอ่ะ
จะไงครั้งนะ
เจงานครั้งนะ
ครั้ง
คลัง
นะ นะก็นะทั่วไป
ทำไมมันพูดยากจังอะลิ้นมันไม่ไปค่ะ มันต้องมีคำควบกล้ำเยอะมากเลยนะจริงจริงงานคลัง
ใช่
คลัง
อ่ะลองพูดคำนี้สิ
เสียบหลาย
สลันบอง
สลันบอง
แปลว่าคำนี้รู้ไหม
รักพี่
อ่า
รักพี่สลันสลัน
สลันบอง
สลันบอง
อืม รักพี่
บองสลันเนียง
บองสลันเนียงแปลว่า
โอ้หมดได้ไงเนี่ย
พี่รัก
พี่รักหนูนะคะ
น้อง อืมพี่รักน้องพี่รักหนู
ไอฮักเจ้าเด้อ
อืม
พูดสิ
ไอฮักเจ้าเด้อ
อืมทำไมภาษาอีสานมันพูดง่ายอย่างนี้
น้องมักอายเด้อ
ไอ้มักนองบอ
มักแห้ง
หมดได้ไง
เว้ยหมดแล้วหมดแบบไม่รู้ตัว งง
ป๊าดสู กินเข้าไปได้ยังไงคะเนี่ย
เว้ยมะเขือตกกินค่ะ อืม
อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยจนต้องเลียมือค่ะเลียถ้วยค่ะ
คือหมดทุกอย่าง งง
ยกเว้นผัก
งงมาก
ผักเยอะค่ะ
อืม
โอ้โหทุกคนอร่อยมากวันนี้ คุ้มค่ากับการที่เกิดมา
อืม
โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็คือแบบแซ่บมากนะคะก็ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะร้านอาหารนะคะภาษาสุขเนาะส่วนอาหารภาษาสุขนะคะที่ให้เราที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำในวันนี้นะคะก็คือโอเคนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะแล้วก็
หมด อืม เผ็ดมาก เจ้าแหม่มค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ